อันหอไฟกูเป็นยังหอไฟ
หลังเริ่มแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเก่าซื้อมาเมื่อ 20 ปีที่แล้วปลูกอยู่วัดป่าตะขาธรรม
เดี๋ยวไปเฮ็ดขอบหัวกัน
พอเขาเอาดินก็เลยรื้อมาปลูกที่นี่
แบ่งกันเนาะกูได้แบ่งกันเด้อ
น้องก็
โอ้เสียหลังคาออกเลย
ตัวนู้นมันหาแล้วเป็นเหล็ก
ก็
แค่มันหวนจากล่าง
เลยโรงครัว
ทีเดียวเลยครับมาปุ๊บเดียวเลย
นี่เลย
เขาที่เสียหายจริง
สังกะสีกับบางส่วนสังกะสีมันมุงไม่ได้บางตัวนะ
ก็คือเขาไม่เอาอยู่แล้วไงเรา
ก็รู้อยู่ก็ตีเขาก็จะ
กรรมการเขาสิว่าเฮ้ยเขา
ปลูกบ้านหลังนี้ตอนนี้ที่นอนชั่วคราว
ชั่วคราว
แต่ว่าปลูกแล้วเสร็จก็เลยทำเป็นครัวนะ ยังไม่รื้อ
เพิ่มนะ สีโค้งโค้งขึ้นสีโค้งหรือว่าสีโค้งสีลือเลย ถามมันเลยเอาเลย
พอดีเอียงมากพอดี ก็เอาแบบนี้ก็แล้วกันวันนี้ก็แค่เก็บของ
ครับ
เข้าที่จากนั้นเรียบร้อย
อะไรที่ โคตรแรงจริงนะลูกเดียวจริง
มันละมัน แบบตื่นแล้วมีแห้งจ่อย
ตามไปสำรวจเลยของหลังเหรอสีเต็มข้างหลังเลย
มีเดียวบอกครับ